เปิดกล่องของขวัญปีใหม่ ทุกคน ช่วงวันที่หนึ่งมกราเนี่ยนะเขาก็มีการเปิดกล่องของขวัญปีใหม่กันแล้วเนี่ยนะพอเราเปิดกล่องขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีตัว skin ให้เลือกเต็มไปหมดเลยของเราเนี่ยนะจะเลือกเป็นตัวไอริเนี่ยนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็น
คุโนอิจิอยู่นี่แล้ว
skin ใหม่นะเห็นไหมทุกคนดีด้วยจะได้รับ skin ใหม่ ไอริ เนี่ยนะเราสามารถที่จะเลือกตัว skin ได้เนี่ยหนึ่ง skin นะจากทั้งหมดนี่เลย พอเราเข้าไปเช็คดูว่าเรามีกี่ skin แล้วเนี่ยนะมันเป็น skin ที่ หนึ่งพัน พอดีเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหมตัวฮีโร่ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ตัว skin ทั้งหมดเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยก็คือ หนึ่งพัน skin หนึ่งพัน skin นี่เราสะสมมาตั้งแต่ปีแรกที่ ROV เขาเปิดเซิร์ฟเวอร์เลยนะเนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยเขาก็มีคลิปตัวนี้ ROVISION สองศูนย์สองหกเนี่ยตัวนี้เราก็ยังไม่เคยดูเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงสองศูนย์สองหกนี่เราแบบมาชนอะไรโผล่ขึ้นมาอีกเนี่ยเนี่ยดูสิทุกคนอาธนออะไร มีไวโอเลตโผล่มาด้วย เนี่ยนะ ก็จะเป็นตัว บอกว่า ROV เนี่ยครบรอบสิบปี เนี่ยอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะมีอะไรบ้าง อ่ะ ก็จะมีเป็น ตัวสองศูนย์สองห้าปีที่ผ่านมา ว่าเออมีการเล่นไปเท่าไหร่มีมินเนี่ยนอะไรเท่าไหร่มีการใช้โกไปเท่าไหร่
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
แล้วก็มีการบอกว่าเออตัวฮีโร่ฮีโร่อะไรเนี่ยนะเขามีการ
โอวี
rework อะไรยังไง ก็ ถือว่าโอเคนะทุกคนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอืมก็จะเป็นตัว ฮีโร่นะที่เขามีการออกแบบนะว่าเออ
They are fleeting guests of time,
ตามสไตล์ของ
and also those who return as the years pass.
คนไทยของ ชาวเอเชียที่เล่นอยู่
A chance encounter can still lead to friendship.
ตาม ภูมิภาคอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ ก็เกม ROV นี่เขาก็ทำ e-sport ด้วยนะแล้วก็ได้รางวงรางวัลอะไรกันเออ ก็ถือว่าโอเคอะนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบดีไซน์ แล้วก็ถือว่าสวยเลยทุกคนจริงๆแล้วตัวที่เกม ROV ที่ทำออกมาเนี่ยถือว่าสวยทุกตัวเลยนะเราถือว่าโอเค อ่ะเขาบอกว่าจะ มีเป็นคอนเทนต์ใหม่อ่ะ
It's all thanks to me.
นะ
It's up to you to make it work, though.
มีจินตนาการนะมีแสงอ่าครบรอบสิบปีอ่ะเนี่ยอันนี้ฮีโร่ใหม่ นะตัวนี้ ก็เข้าตัวที่ว่าเป็นเซิร์ฟ beta แล้ว เออมีหลายตัวนะแต่ว่าเขาทำเป็นแบบเออเงาเงาเอาไว้อะนะ เขาบอกว่า
Encounter can still lead to friendship.
อะไรอะตัว skill จะมีเรื่องราวใหม่ นะอ่ะ ก็ ติดตามก็เดี๋ยวก็คอยติดตามดูกันก็แล้วกัน แล้วก็ จะมีพูดถึงเกี่ยวกับการ rework นะตัว ละครหรือว่าตัวที่ว่าเป็นฮีโร่อื่นๆนะว่า
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
จะมีการทำให้เป็นแบบ ใหม่แล้วมีแมวด้วย
Unhappy bonds should be severed.
ตัวนี้แมวอันนี้ที่เรา
The exclusive affinity guidelines for Misty Marshes.
ทำลงในคลิปที่ว่า เป็นตัว beta test อะนะ
The only copy available. Authenticity guaranteed.
เออเนี่ยเขาจะมีแมวสไตล์แบบเออน่ารักอะ
May a punishment befall those who break their promises.
เนี่ย แล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลย
A fated encounter.
เออน่าจะดีนะทุกคน ถ้าเกิดสมมติ ว่าเขาทำ
Curious about my intention?
ออกมาเนี่ยนะ
As the oracle goes,
มันก็คงจะเข้ากันกับตัวสไตล์ที่ เขาเคยทำอยู่ก่อนหน้านี้เอาไว้แล้ว
oh, why don't you take a guess?
อ่ะ ก็จะมี girl มีกรุ๊ปอะไรเนี่ยนะ ส่วน ROV ของปีหน้านะทุกคน ตัวนี้สิบปีแล้วนะเนี่ยยังไงอะไร มี ก็จากที่ดูอันเนี้ยนะ มันเหมือนกับว่าเขามีการคิดวางแผนไว้เป็นแบบว่า เออทำออกมาเป็นแบบยาวๆอ่ะ มียานอวกาศอะไรด้วยเนี่ยดูสิน่าจะดีเหมือนกันนะทุกคน เนี่ยเขามีคำ บงคำใบ้อะไรด้วยดูสิ
May you form deep bonds.
เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันไปอ่ะนะว่าเดี๋ยวครบรอบสิบปีปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นยังไง จากที่ดูรวมๆเนี่ยนะ
May your wish
ครบรอบสิบปีเนี่ย มีคอนเทนต์ใหม่แน่นอน ส่วนจะเป็นคอนเทนต์อะไรเนี่ย ก็ต้องดูกันต่อไป สองศูนย์สองหก ROVISION X Generation โอเคจ้า
Enemy double kill. Victory!